คอเลสเตอรอลฆ่าเราได้ยังไง นี่คือสิ่งที่ทุกคนโดยเฉพาะนักเพาะกายครับจะต้องรู้ให้ได้ครับผม สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงคอเลสเตอรอลที่มีบทบาทในเรื่องของการที่ทำให้เราตายได้นั่นเองครับผมคอเลสเตอรอลครับเป็นอันรู้กันอยู่แล้วครับผมว่าถ้าเกิดเรามีระดับของคอเลสเตอรอลที่สูงเนี่ยครับผมก็จะมีผลเสียในเรื่องของสุขภาพหลาย ๆ อย่างครับผมนะครับแต่จริง ๆ แล้วครับผมมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่อยู่ภายใต้ระดับของคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราครับผมว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ปัจจัยเดียวครับผมที่ทำให้เราตายนะครับแต่มันยังมีเรื่องอื่นอีกด้วยครับผมนะครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับผมแต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาหลักครับผมผมต้องขอขอบคุณทาง Home Fit ทู ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับผมถ้าวันนี้คุณสนใจที่เลือกซื้ออุปกรณ์มาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยาและมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับผมที่ Home Fit ทู มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผมและที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นครับส่งไปหาทาง Home Fit ทู คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษพิเศษในการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Home Fit ทู ครับผมสำหรับโค้ชปูแน่นนะครับ Home Fit ทู ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจถ้าวันนี้คุณสนใจที่เลือกซื้ออุปกรณ์จากทาง Home Fit ทู ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องของคอเลสเตอรอลของเรากันต่อนะครับผม จริงๆแล้วครับผมนะครับสถิติที่มีการอัปเดตมาล่าสุดครับผมเกี่ยวเรื่องของคนที่เป็นโรคหัวใจเนอะนะครับผม ในปัจจุบันครับโลกของเราครับมีคนที่เสียชีวิตจากโรคหัวใจเฉลี่ยอยู่ที่ปีละ หกแสน คน และแน่นอนว่าใน หกแสน คนนั้นครับผมจะมีนักเพาะกายทั้งที่ใช้ยาและไม่ใช้ยาเนี่ยแทรกซึมอยู่ในนั้นด้วยครับผมคือพูดง่ายๆว่ามีนักเพาะกายที่เสียชีวิตจากโรคหัวใจเนี่ยในแต่ละปีคือค่อนข้างเยอะเช่นกันครับผมโดยที่ไม่มีใครมา report แบบชัดเจนนะว่าแต่ละปีมีนักเพาะกายเสียชีวิตเท่าไหร่ครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วปีที่แล้วครับผมนะมีนักเพาะกายที่เสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายนะครับผมหลายคนเลยทีเดียวครับเป็นหลักสิบคนนะครับผมดังนั้นครับเรื่องของคอเลสเตอรอลเรื่องของโรคหัวใจครับผมเราจำเป็นจะต้องรู้ให้ได้ว่าเฮ้ยมันฆ่าเราได้ยังไงและมันมีผลอะไรกับร่างกายของเราบ้างและเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนั่นเองครับโดยหลักๆนะครับผมผมอยากให้ทุกคนทำความรู้จักกับงานวิจัยนี้ก่อนครับผมครับเป็นงานวิจัยของ American Journal Cardiovascular Disease ครับผมซึ่งงานวิจัยนี้ใช้ระยะเวลาในการทำงานวิจัยครับมีการเก็บตัวอย่างมีการวิเคราะห์นี่ครับผมทั้งหมดหกสิบปีด้วยกันครับผมโดยนักวิจัยที่ชื่อว่าเฟร็ด คาเมโลครับผม โดยเฟร็ด คาเมโลครับผมครับได้ทำการสรุปในบทของงานวิจัยของเขาครับผมว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเพียงแค่ระดับของคอเลสเตอรอลเท่านั้นที่มีผลทำให้เราเสียชีวิตจากโรคหัวใจครับแต่มีสิ่งอื่นอีกสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่า oxidized แอล ดี แอล นั่นเองครับผมคือสภาวะที่ตัวของ lipid profile ของเราครับผมตัวของ แอล ดี แอล หรือว่าไขมันเลวครับมีการ oxidize หรือมีการสันดาปคือมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของมันนั่นเองครับ ซึ่งบทสรุปของงานวิจัยครับผมนะครับพบว่า oxidized lipid ครับผมนะครับคือตัวของไขมันที่อยู่ในเลือดของเราที่มีการถูกสันดาปแล้วเรียบร้อยครับผมนะครับมีผลทำให้เกิด heart disease ครับผมทำให้เกิดโรคหัวใจ และมีแคลเซียมมาเกาะอยู่บนผนังของหลอดเลือดของเรานั่นเองครับผมนั่นคือเรื่องที่น่ากลัวมากๆนะสำหรับภาวะที่เรามี oxidized แอล ดี แอล นะครับผมอยู่ในร่างกายของเราในปริมาณที่สูง ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เฟรดคาเมโลค้นพบครับผมก็คือ เขาพบว่าในกลุ่มของผู้ที่เสียชีวิตจากโรคหัวใจครับผมรวมไปถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจครับ เขาจะมีระดับของ oxidized แอล ดี แอล เนี่ยนะครับผมในตัวของพลาสมานะครับแล้วก็ในตัวของเนื้อเยื่อของร่างกายเนี่ยสูงเลยทีเดียวครับผมนะครับและที่สำคัญคือในกลุ่มของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วครับตัวของ lipid profile ของเขาครับผมโดยเฉพาะตัวของ oxidized แอล ดี แอล ครับผมนะครับมีปริมาณที่สูงมากเช่นกัน ซึ่งทีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสงสัยแล้วว่า แล้วตัวของ แอล ดี แอล เนี่ยมันมีการสันดาปมีการ oxidize ได้อย่างไรนะครับผม ภาวะนี้ครับเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยด้วยกันครับผมหลักๆมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับหนึ่งนะครับนั่นคือการสูบบุหรี่ครับผมการสูบบุหรี่จะทำให้ตัวของลิปิดของเราครับผมทำให้ไขมันในเลือดของเรา มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมมีการสันดาปนะครับและทำให้ตัวของ แอล ดี แอล นะครับผมมีการแปรเปลี่ยนสภาพนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าแปรเปลี่ยนสภาพเป็นแบบไหนนะครับผม ต่อมานะครับคือตัวของน้ำตาลครับน้ำตาลจะทำให้ตัวของไขมันในเลือดของเรา มีการถูกสันดาปครับผมมีการแปรเปลี่ยนสภาพเช่นกันครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก ซึ่งไม่ใช่แค่คนเพาะกายเท่านั้นที่ต้องเจอกับเรื่องนี้ครับผมนะคนปกติทั่วไปเนี่ยก็เจอเช่นกัน และอีกอย่างนึงครับผมนั่นก็คือความเครียดนั่นเองครับผมความเครียดในระดับสูงครับ chronic stress ทำให้ตัวของ lipid profile ของเรามีปัญหาเช่นกัน ทั้งในส่วนของการเพิ่มระดับของ แอล ดี แอล ในร่างกาย และการที่ทำให้ แอล ดี แอล มีการถูกสันดาปนั่นเองครับผมในร่างกายของเรา ทีนี้ผมขออนุญาตอธิบายถึงตัวของ oxidized แอล ดี แอล ก่อนนะครับผมว่าเฮ้ยไอ oxidized แอล ดี แอล เนี่ยนะครับผมมันฆ่าเราได้ยังไงครับผมต้องขออนุญาตเท้าความถึงตัวของ แอล ดี แอล ก่อนนะครับจริงๆแล้ว แอล ดี แอล หรือว่าไขมันเลวครับผมมันเป็นเพียงแค่พาหนะเท่านั้นครับที่ร่างกายนำส่งเอาตัวของคอเลสเตอรอลเนี่ยเดินทางไปที่เซลล์เพื่อกำจัดนะครับผมในขณะที่ เอช ดี แอล คือไขมันดีครับผมคือตัวของคอเลสเตอรอลนะครับที่ร่างกายนำไปสู่ตับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้าง cell membrane หรือว่าเป็นการสร้างฮอร์โมนใหม่ๆให้ร่างกายครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมดังนั้นครับจริงๆแล้ว แอล ดี แอล กับ เอช ดี แอล จะต้องมีความ balance กันในร่างกายครับผมครับไม่มีอะไรที่ฆ่าเราได้จริงๆหรอกนะครับผมตัว แอล ดี แอล ก็ไม่สามารถฆ่าเราได้ เนื่องจากว่าตัวของ แอล ดี แอล อะครับมันมีความ lubricant มันมีความหล่อลื่นมันไม่มันไม่มีทางจับตัวกันอยู่แล้วตัว แอล ดี แอล ครับผมนะครับแต่มันมี potential ที่จะมีการแปรเปลี่ยนสภาพจากสภาวะ oxidation นะครับผมนั่นก็คือถ้าเกิดว่ามันมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวของ แอล ดี แอล แปรเปลี่ยนสภาพครับผมจะทำให้ แอล ดี แอล ไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่เซลล์และมีการถูกทำลายได้นะครับผมเพราะปกติแล้วตัวของ แอล ดี แอล เนี่ยจะไปจับกับ receptor บนบนตัวของเซลล์ใช่ไหมครับแล้วก็ร่างกายก็จะมีการกำจัดตัวของคอเลสเตอรอลเนี่ยออกจากร่างกายของเราอยู่แล้วนะครับแต่ เมื่อตัวของ แอล ดี แอล มีการแปรเปลี่ยนสภาพครับผมนะครับตัวของโมเลกุลของ แอล ดี แอล มีความแปรเปลี่ยนไปนะครับตัวของ แอล ดี แอล จะไม่สามารถจับกับ receptor บนตัวของเซลล์ของร่างกายของเราได้ ดังนั้นเมื่อมันจับไม่ได้แล้วครับผมมันจะถูกสะท้อนออกมานะครับและล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดของเราครับผมความที่ แอล ดี แอล เหล่านี้ครับผมครับที่ผ่านการ oxidize มาแล้วนะครับมันมีความแปรเปลี่ยนสภาพนะครับผมเพราะดังนั้นนะครับจากเดิมที่มันเคยหล่อลื่นนะครับมันก็จะมีการจับตัวกันนะผมมันสามารถจับตัวกันได้ในกระแสเลือดของเรานะครับและที่สำคัญคือถ้าเกิดว่ามันมีการอักเสบบนผนังหลอดเลือดของเรานะครับผม มันจะสามารถไปจับอยู่บนตัวของหลอดเลือดของเราได้นั่นเองครับผมเมื่อวันดีคืนดีเกิดขึ้นครับผมเมื่อวันหนึ่งที่หวยออกนะครับตัวของ ไขมันที่มันอุดตันอยู่ตรงเส้นเลือดของเราครับผมนะครับที่มีความหนาตัวนะครับผมเจอกับตัวตะกรันนะครับที่เป็น แอล ดี แอล ที่มันจับตัวรวมกันนะครับผมและมันมาปิดตัวของ หลอดเลือดของเราครับผมนะครับความซวยบังเกิดกับบุคคลนั้นทันทีครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่เราต้องเจอกับภาวะหัวใจวายเฉียบพลันหรือว่าเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรพวกนี้ครับผมครับคุณเจอแน่ๆอันนี้บอกเลยครับผมทีนี้นะครับเราก็ย้อนกลับมาที่ว่าแล้วตัวของ oxidized แอล ดี แอล เนี่ยครับผมมันทำให้หลอดเลือดมันเกิดสภาวะยังไงนะครับเมื่อร่างกายมีการอักเสบครับผมเมื่อคุณกินน้ำตาลใช่ไหมครับผมเมื่อคุณสูบบุหรี่หรือว่าคุณมีความเครียดครับผมนะครับจะเกิดสภาวะ inflammation ก็คือสภาวะที่ร่างกายมีการอักเสบนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนตัวของผนังหลอดเลือดนะครับเมื่อมีการอักเสบเกิดขึ้นแล้วจะเกิดแผลเล็กๆน้อยๆครับผมขึ้นบนตัวของผนังหลอดเลือดนะครับเมื่อตัวของ oxidized แอล ดี แอล ครับผมเจอว่าเฮ้ยมันมีแผลไงนะครับมันก็ไปจับนะครับมันก็จะไปจับตัวอยู่ตรงนั้นนะครับผมและมันจะมีการสะสมกองอยู่บนตัวของผนังหลอดเลือดนะครับเมื่อมันมีการกองสะสมอยู่แล้วร่างกายเห็นว่าเฮ้ยมันมีแผลอยู่บนผนังหลอดเลือดนะครับร่างกายจะส่งเอาเซลล์เม็ดเลือดขาวมาพยายามที่จะซ่อมแซมตัวของผนังหลอดเลือดตรงนั้นนะครับผมมี แอล ดี แอล อยู่แล้วใช่ไหมที่มัน oxidize เกาะอยู่บนผนังหลอดเลือดนะครับผมมีตัวของเซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วแค่นั้นไม่พอนะครับผมแม่งยังมีแคลเซียมตามมาเกาะต่ออีกครับผมมันเลยทำให้ตัวของผนังหลอดเลือดของเรามันมีความหนาตัวขึ้นครับผมมันมีการอุดตันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมเนี่ยแหละคือปัจจัยสำคัญของการที่เราตายจากการที่มีระดับของคอเลสเตอรอลที่สูงครับผมถ้าร่างกายของคุณมี แอล ดี แอล สูงแล้วคุณทำให้มันเกิดภาวะออกซิเดชันโอกาสที่คุณจะตายแม่งก็สูงมากไงเนี่ยแหละคือปัญหาของการที่เรามีระดับของคอเลสเตอรอลที่สูงดังนั้นคุณหมอเลยพยายามกำจัดความเสี่ยงโดยการให้คุณมีระดับของคอเลสเตอรอลที่น้อยลงบางทีเนี่ยคุณหมอจ่ายยา statin อันนี้ผมเข้าใจครับผมเพราะว่าเขา มีวิชาชีพด้านนี้ครับผมเขาพยายามที่จะรักษาเราให้เราแบบมีระดับของ แอล ดี แอล ที่ลดลงเพื่อให้เราไม่ต้องเจอกับความเสี่ยงมากนะครับ แล้วทีนี้ตัวของ แอล ดี แอล เนี่ยนะครับผมมันออกซิไดซ์ยังไงก็อย่างที่บอกครับผมครับคือกินน้ำตาลใช่ไหมครับสูบบุหรี่แล้วก็มีความเครียดนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับคนที่เป็นสายเพาะกายนะครับผมอันนี้ยังผมผมยังไม่พูดถึงกลุ่มคนที่เป็นบุคคลปกติเนอะนะครับสายเพาะกายครับผมมีความเชื่อแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องของการ สร้างเนื้อเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางสำนักที่แบบใช้ยากันหนักๆใช่ไหมเดิมทีเราใช้ยาระดับของคอเลสเตอรอลร่างกายมันก็สูงเพิ่มขึ้นอยู่แล้วจากการที่เราใช้เทสโทสเตอโรนถูกไหมครับ ทีนี้นะครับผมความซวยมันมาเกิดตรงที่ว่าเรายิ่งกินน้ำตาลเข้าไปมันมีบางสำนักที่แบบแนะนำให้กินน้ำตาลให้กินขนมให้กินอาหารที่มีแคลอรี่สูงๆร่างกายมันก็สร้างคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นอีกนะครับอันนั้นไม่พอนะครับผมแต่น้ำตาลเหล่านั้นครับผมโดยเฉพาะน้ำตาลจากโรงงานนะครับ จะทำให้ตัวของคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรามีการถูกสันดาปนะครับมันพร้อมที่จะจับตัวกันมันพร้อมที่จะไปจับกับผนังหลอดเลือดจากเดิมถ้าเกิดว่าคุณ healthy โอเคคุณใช้ยานะครับแต่คุณควบคุมเรื่องของอาหารไม่สูบบุหรี่และควบคุมเรื่องของความเครียดได้ดีครับผมนะครับต่อให้คอเลสเตอรอลของคุณมันสูงมากแต่ว่าคุณก็ยังคงมีความ healthy และก็มีความเป็นอยู่ที่ดีได้ครับผมจากการที่คุณใช้ยาอยู่โอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณใช้ยาแล้วแล้ววันนี้คุณกินขนมเป็นประจำเลยนะครับผมแล้วคุณสูบบุหรี่ด้วยแล้วคุณมีความเครียดด้วยครับผมโอ้โหแม่งทุกอย่างปัจจัยแม่งมารวมกันนะครับโอกาสที่คุณจะหวยออกครับผมโอกาสที่คุณจะซวยมีสูงมากๆนะครับผมหลายคนมาเมามาโม้บอกว่าเนี่ยเห็นไหมใช้ยาตั้งเยอะใช้ยานู่นนี่นั่นตั้งเยอะแล้วก็กินขนมกินขนมทุกวันเลยกินชานมไข่มุกทุกวันกินชาเย็นทุกวันกินกาแฟเย็นกินพิซซ่งพิซซ่าเฮียหาอะไรก็ไม่รู้กินไอตงไอติมนะครับผมคอเลสเตอรอลเป็นปกตินะครับเบื้องหลังอ่ะอ่ะผมผมแฉเลยแล้วกันนะเบื้องหลังอ่ะคุณกินเมทฟอร์มินป่ะ เบื้องหลังอ่ะคุณกิน diuretic ป่ะเบื้องหลังอ่ะคุณกิน statin ป่ะอันนี้คือที่บ้านคุณมียาที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจอยู่แล้วครับผมมียาที่เกี่ยวกับเรื่องของความดันมียาที่ช่วยเคลียร์น้ำตาลอยู่แล้วอ่ะนี่คือยาของคนป่วยนะเว้ยที่คุณเอามาใช้อ่ะนะครับผมคอเลสเตอรอลต่ำแม่งเอามาโชว์บอกว่ากูคอเลสเตอรอลต่ำอยู่ต่ำกว่าสองร้อยก็ใช่ดิมึงใช้ statin มึงก็ต่ำอยู่แล้วไงนะครับต่อให้มึงใช้ยานะครับผมแต่จริงๆแล้วมันมีปัญหาที่มันถูกซ่อนอยู่ใต้พรมอีกครับผมคือคุณไม่สามารถ control แอล ดี แอล ไม่ให้สันดาปได้ คุณต้องไปตรวจให้มันลึกกว่านี้ครับผมนะครับคุณจะต้องไปตรวจว่าตัวของอนุภาคของ แอล ดี แอล ของคุณมีการ oxidize ไหมนะครับผมนั่นคือประเด็นสำคัญครับเพราะฉะนั้นครับผมบอกเลยว่าการที่เรากินขนมเป็นประจำครับอันนี้ผมพูดถึงบุคคลปกติแล้วนะครับถ้าเรากินขนมเป็นประจำครับโอกาสที่เราจะมีภาวะไขมันอุดตันในเลือดสูงนะครับผมมีไขมันในเลือดสูงแล้วก็มีภาวะไขมันอุดตันเนี่ยเกิดขึ้นได้มากนะครับผมเคยมีนักเรียนท่านหนึ่งที่มีการทำบายพาสหัวใจสามรอบครับผมหลักๆแล้วเขาไม่ได้กินอาหารที่มีไขมันสูงเลยแต่เขาเป็นคนที่ชอบกินขนมมากชอบกินเค้กชอบกินน้ำตาลครับผมนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือเป็นโรคหัวใจครับผมหัวใจเกือบจะวายอ่ะสามรอบต้องไปทำบอลลูนนะครับผมไปทำบอลลูนไม่ใช่บายพาสครับทำบอลลูนถึงสามรอบด้วยกันนะครับผมกว่าจะรู้ตัวว่าจะต้อง แก้ไขอย่างไรจะต้องควบคุมอาหารอย่างไรกว่าจะรู้ว่าจะต้องแก้ไขอย่างไรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรจะต้องเลือกกินอาหารอย่างไรเนี่ยโอ้โหก็บรรลุไปแล้วสามรอบแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็มีสุขภาพที่ดีมากๆเลยในตอนนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นครับผมบอกเลยว่า ไอตัวของระดับของคอเลสเตอรอลที่สูงเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับผมคือคุณย้อนดูประวัติของที่บ้านของคุณก็ได้ครับถ้าเกิดที่บ้านของคุณนะครับผมมีใครที่มี ประวัติของการเสียชีวิตจากโรคหัวใจครับผมหรือว่าเป็นโรคหัวใจอยู่นะครับโอกาสที่มันจะเป็นกรรมพันธุ์ของคุณมันมีสูงมากนะนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าตัวของระดับของคอเลสเตอรอลในร่างกายของคุณอ่ะมันเกิน สองร้อย อันนี้ถือว่าเป็น red alarm ครับผมอันนี้คือถือว่าไม่ดีนะครับอันนี้คือจะเป็นเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะเฉพาะกลุ่มที่แบบเป็นกรรมพันธุ์ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจเท่านั้นครับแต่ถ้าเกิดที่บ้านคุณไม่เคยมีประวัติของคนที่เป็นโรคหัวใจเลยไม่มีใครไม่มีใครเคยตายจากการเป็นโรคหัวใจเลยครับผมบางทีคอเลสเตอรอลเนี่ยเกินไปสองร้อยนะครับผมเกินสองร้อยไปเนี่ยมันมีมันมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมจริงๆแล้วให้อยากให้ดู ratio มากกว่าครับผมว่าถ้า ratio มันอยู่ในระดับที่ healthy ครับผมนะครับมันก็สามารถที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีได้ครับผม ratio ในที่นี้คือตัวของ เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล นะครับจะต้องมีระดับที่ ไม่โดดกันมากนะครับผมคือสิ่งที่เราต้องใส่ใจคือระดับของ เอช ดี แอล นะครับผมเมื่อเทียบกับตัวของ แอล ดี แอล แล้วจะต้องได้หนึ่งต่อสองนี่คือ healthy มากๆนะครับผมแต่แย่ที่สุดไม่เกินหนึ่งต่อสามครับหนึ่งต่อสองหมายถึงว่าคุณมีระดับของ เอช ดี แอล อยู่ที่ห้าสิบใช่ไหมครับมีไขมันมีไขมันดีอยู่ที่ห้าสิบนะครับส่วนตัวของ แอล ดี แอล ของคุณมีอยู่ที่หนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นตัวของระดับของคอเลสเตอรอลของคุณเนี่ยมันก็จะ balance สวยงามแล้วก็ healthy มากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณมีระดับของคอเลสเตอรอลห้าสิบนะครับแล้วคือสุดเขตแดนของคุณน่ะที่คุณจะมีระดับของไขมันเลวได้น่ะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับคือหนึ่งต่อสามอันนี้คือจะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดนะครับดังนั้นครับผมนะครับคือก็คือให้คุณย้อนดูหลายๆอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของประวัติของครอบครัวของคุณนะครับผมแล้วก็เรื่องของระดับของคอเลสเตอรอลในร่างกายของคุณว่ามันมีสูงมากเกินไปไหมถ้าเกิดว่าคุณมีระดับของคอเลสเตอรอลที่สูงมากแล้วก็มีการกินอาหารที่แย่ๆครับผมนะครับผมบอกเลยว่าคุณเสี่ยงเสี่ยงโคตรๆเลยนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ยาหรือไม่ใช้ยาก็ตามแต่โดยเฉพาะคนใช้ยาเนี่ยมันจะมีความ sensitive หน่อยเนื่องจากว่าระดับของคอเลสเตอรอลของเขามันสูงมากจริงๆนะครับผมดังนั้นครับผมนะครับก็ให้ย้อนดู ratio ครับผมว่ามันอยู่ที่อัตราส่วนหนึ่งต่อสองหรือว่าหนึ่งต่อสามไหมนะครับอันนี้คือ healthy ที่สุดแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดอยาก healthy มากๆคือหนึ่งต่อสองนี่คือสวยมากๆแล้วครับผมนะครับซึ่งวิธีการที่ทำให้ระดับของ แอล ดี แอล ในร่างกายของเรามันลดลงครับผมก็มี ไม่กี่อย่างนะครับหนึ่งคือการควบคุมอาหารเป็นอย่างดีครับผมสองคือการออกกำลังกายโดยเฉพาะการฝึก cardio นะครับแล้วก็สามนะครับคือการกำจัดน้ำตาลทิ้งนะครับแล้วก็การควบคุมความเครียดครับผมนะครับจะช่วยทำให้คุณมีผลเลือดที่ดีมากๆนั่นเองครับผมครับแต่การที่เราเป็นสายเพาะกายเราไปกินพวกเมทฟอร์มินใช่ไหมไปกินพวก diuretic ไปกินพวก statin พวกนี้ครับผมมันเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุแล้วผมถามคำว่ามันใช่ของที่ควรกินไหมนะครับผมบอกเลยนะครับสำหรับบุคคลปกตินะมันไม่ควรกินอยู่แล้วนะครับผมมันเป็นยาของคนป่วยคุณเอามาใช้ทำไมอันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับผมแล้วก็เอามาโชว์ด้วยนะเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเป็นไงล่ะผลเลือดกูเทพไหมล่ะโอ้โหมันกินยาอะไรกันก็ไม่รู้วันนี้เออเอามาแฉเนาะนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับคนที่ concern นะที่เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอลว่าร่างกายของเราเนี่ยนะครับผมมันตายจากคอเลสเตอรอลได้ยังไงอันนี้ผมบอกเลยว่าตายได้จากภาวะ oxidized แอล ดี แอล ครับผมนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ